คลิปหลุดว่อนเน็ตแฉแฟนเก่า พาดหัวแบบนี้เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็เอ่ออดไม่ได้ที่จะมีคำถามตามมา โดยเฉพาะคำถามที่มักจะพุ่งไปที่ผู้เสียหายก่อนเลยว่า ถ่ายไว้ทำไมอะไรแบบนี้ วันนี้เราเลยอยากจะเอ่อลองมองให้กว้างขึ้นหน่อยค่ะ ชวนคิดว่าปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน หรือแค่คนที่ปล่อยคลิปออกมา แต่มันมีใครอีกบ้าง ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วจริง ๆ ใครกันแน่คือผู้กระทำผิด ในสิ่งที่เรียกว่าเอ่อโศกนาฏกรรมดิจิทัลที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้คะ
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนผิดแค่คนเดียว แต่มันเหมือนเป็นลูกโซ่ที่เชื่อมโยงกันนะครับ ต้องมองให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
งั้นเราเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะ คือผู้ปล่อยคลิปหรือ the leaker เนี่ย คนที่เอาเรื่องส่วนตัวที่อาจจะเคยเอ่อยินยอมพร้อมใจกันในตอนนั้น เอามาทำเป็นเหมือนอาวุธทำร้ายคนอื่น ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แก้แค้น คึกคะนอง หรืออาจจะเพื่อเงิน
ครับ คนนี้คือชัดเจนว่าเป็นผู้ก่ออาชญากรรมโดยตรงเลย ในทางกฎหมายนี่คือผิดเต็มๆนะครับ ตามพรบคอมพิวเตอร์ ฐานนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารสู่ระบบ โทษนี่ก็เอ่อไม่ใช่น้อยๆ อาจจะเจอจำคุกสูงสุด ห้า ปี ปรับเป็นแสนหรือทั้งจำทั้งปรับเลย แล้วยังอาจมีข้อหาอื่นพ่วงมาอีกอย่างหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งก็มีโทษจำคุกมีโทษปรับเหมือนกันครับ
เหมือนที่มีเคสตัวอย่างที่เคยเป็นข่าวดัง ๆ ใช่ไหมคะ ที่เอ่ออดีตแฟนหนุ่มเอาคลิปส่วนตัวกับแฟนเก่าไปปล่อยหลังเลิกกัน ถึงจะพยายามใช้บัญชีอวตารหรือบัญชีปลอม สุดท้ายก็ตามตัวเจอ โดนจับดำเนินคดีไป
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วยังต้องชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งอีกด้วย
ใช่ครับ กฎหมายค่อนข้างชัดเจนมากสำหรับผู้กระทำผิดที่เป็นต้นทางแบบนี้
ทีนี้พอคลิปมันหลุดออกไปแล้วเนี่ย กลไกหรือคนที่ทำให้มันเอ่อกระจายไปในวงกว้างมากขึ้นก็คงหนีไม่พ้นสื่อมวลชน อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถกเถียงกันตลอดนะคะว่า การนำเสนอข่าวแบบพาดหัวแรงๆ ใช้ภาพเบลอๆ แต่พอดูออก หรือลงรายละเอียดว่าในคลิปมีอะไรบ้าง มันคือการทำหน้าที่รายงานข้อเท็จจริง หรือว่ากลายเป็นการเอ่อร่วงละเมิดหรือซ้ำเติมเหยื่อไปแล้วเพื่อเรตติ้งหรือเปล่า
ครับ อันนี้เป็นประเด็นเรื่องจรรยาบรรณที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ มันมีเส้นแบ่งบาง ๆ อยู่นะครับ ระหว่างสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร กับการเคารพสิทธิส่วนบุคคล จริง ๆ แล้วหน้าที่ของสื่อควรจะเน้นไปที่การรายงานตัวอาชญากรรมที่เกิดขึ้น เช่น การที่ตำรวจจับคนปล่อยคลิปได้แล้ว หรือกระบวนการทางกฎหมายเป็นยังไง ไม่ใช่ไปขุดคุยหรือนำเสนอในลักษณะที่เอ่อเหมือนประจานตัวผู้เสียหายนะครับ เพราะนั่นยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดให้เขา แล้วก็อาจจะเข้าข่ายละเมิดสิทธิซะเองด้วย
อืมค่ะ แล้วก็มาถึงกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็อาจจะใกล้ตัวพวกเรามากๆ ก็คือสังคมออนไลน์ทั่วไปนี่แหละค่ะ ปรากฏการณ์แบบขอวาร์ปหรือการส่งต่อคลิปกันในกลุ่มไลน์ในกลุ่มปิดต่างๆ นี่เกิดขึ้นแทบทุกครั้งเลยนะคะ หลายคนอาจจะเผลอคิดไปว่า เอ้ยแค่ดูกันเองส่งต่อในกลุ่มเพื่อนสนิทไม่น่าจะเป็นอะไรมากมั้ง
เอ่อความคิดแบบนั้นนี่อันตรายมากแล้วก็ผิดกฎหมายเต็มๆเลยครับ พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ ห้า เนี่ย เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า การส่งต่อหรือเผยแพร่ข้อมูลลามกแบบเนี้ยโดยที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นข้อมูลลักษณะนั้นเนี่ย มีโทษเท่ากับคนที่ปล่อยคลิปคนแรกเลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ แค่กดแชร์กดส่งต่อในกลุ่มเพื่อนเนี่ย โทษเท่าคนปล่อยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ โทษเท่ากันเลย จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เหมือนคนแรกเลย มีกรณีตัวอย่างอย่างเคสเอ่อในชาติที่แค่ส่งต่อคลิปในกลุ่มเพื่อน ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ จะมาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจเผยแพร่ต่อสาธารณะ แค่ส่งในกลุ่มเล็กๆ อันนี้ฟังไม่ขึ้นเลยครับ ทุกการกดส่งต่อมันคือการร่วมกระทำผิด และเป็นการซ้ำเติมบาดแผลของผู้เสียหายครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วสุดท้ายค่ะ เราต้องพูดถึงผู้เสียหาย หรือ the victim เอง ที่นอกเหนือจะเจ็บปวดจากการถูกกระทำถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ย ยังมักจะโดนสังคมตั้งคำถามย้อนกลับมาอีกว่า แล้วไปถ่ายเก็บไว้ทำไมตั้งแต่แรก
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องปรับความเข้าใจกันมาก ๆ เลย การบันทึกภาพหรือวิดีโอส่วนตัวในบริบทของความสัมพันธ์ที่ตอนนั้นอาจจะยังดีอยู่ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ยินยอมทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดนะครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่อาชญากรรมเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่มีการนำสิ่งนั้นออกมา เผยแพร่โดยไม่ได้รับความยินยอมต่างหาก การที่เราหันไปตั้งคำถามหรือตำหนิผู้เสียหายเนี่ย มันคือสิ่งที่เรียกว่าการกล่าวโทษเหยื่อหรือ victim blaming ซึ่งมันเบี่ยงเบนความสนใจไปจากผู้กระทำผิดตัวจริง และก็ยิ่งทำให้ผู้เสียหายเจ็บปวดมากขึ้นไปอีกครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว สรุปแล้วคำถามคือ ตกลงใครผิดกันแน่คะในเรื่องนี้ มันดูเหมือนจะชี้ไปที่คนคนเดียวไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่แค่คนเดียวจริง ๆ แต่มันคือห่วงโซ่แห่งการกระทำผิดที่มันเกี่ยวพันกันไปหมด ผู้ปล่อยคลิปก็คือคนจุดไฟ เริ่มต้นอาชญากรรม สื่อบางส่วนที่อาจจะขาดจรรยาบรรณก็เหมือนคนสาดน้ำมันให้ไฟมันลามเร็วขึ้น แล้วผู้ที่ไปเอ่อค้นหา ไปแชร์ กดไลค์หรือแสดงความคิดเห็นสนุกปาก วิจารณ์ต่างๆ นานาเนี่ย ก็เหมือนคนที่ไปยืนมุงดู หรือบางทีก็อาจจะเผลอโยนฟืนเข้ากล่องไฟไปโดยไม่รู้ตัว ทุกคนในห่วงโซ่นี้ล้วนมีส่วนในการสร้างความเสียหายครับ
แล้วความเสียหายที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องน่าอายชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่มันอาจจะเป็นแผลเป็นในใจไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ กระทบทั้งเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ การใช้ชีวิต แล้วก็ยังต้องมาถูกสังคมตัดสินทั้งๆที่ตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำแท้
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทุกคนในสังคมควรจะช่วยกันมาก ๆ เลยก็คือ ลองเปลี่ยนคำถามดูครับ จากที่เคยถามว่าทำไมถึงถ่าย
ลองเปลี่ยนเป็น ใครคือคนที่ทำร้ายเขา หรือเราจะช่วยปกป้องผู้เสียหายได้ยังไงบ้าง การเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ ผมว่าสำคัญมากครับ
เริ่มต้นง่าย ๆ ที่ตัวเราทุกคนได้เลยใช่ไหมคะ ก็คือหยุดดู หยุดค้นหา หยุดแชร์ หยุดคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ ถ้าเจอเนื้อหาพวกนี้ก็กด report ไปเลย ความอยากรู้อยากเห็นหรือความคึกคะนองแค่แป๊บเดียวของเราเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยนะคะ ในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด
ครับ แล้วก็อยากจะฝากให้คิดต่ออีกนิดนึงครับว่า นอกจากแค่การหยุดแชร์หยุดดูแล้วเนี่ย เราจะช่วยกันสร้างบรรทัดฐานหรือวัฒนธรรมในโลกออนไลน์ของเรายังไงได้บ้าง ที่จะไม่ยอมรับ ไม่สนับสนุน แล้วก็ไม่ให้พื้นที่กับการละเมิดสิทธิ หรือการหาประโยชน์จากความเปราะบางของคนอื่น มันมีค่านิยมอะไรในสังคมที่เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันไหม เพื่อจะสร้างสังคมดิจิทัล ที่เราเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัว และก็ศักดิ์ศรีของกันและกันอย่างแท้จริงครับ